หลวงปู่ชอบ ฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย หลวงปู่ชอบนามเดิมว่าบ่อ เกิดเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2444 ณ บ้านโคกมน ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย โยมบิดาชื่อมอ โยมมารดาชื่อพิลา นามสกุล แก้วสุวรรณ มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม4คน เป็นชายจำนวน2คนและหญิงจำนวน2คน สำหรับที่มาของชื่อชอบ มาจากพระอาจารย์พา ศิษย์รูปหนึ่งของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต มาปรากฏใกล้บ้านท่าน หลวงปู่เลื่อมใสจึงอยากออกบวช และเมื่อถูกถามซักไซ้ก็ตอบเพียงว่า ชอบครับ ชื่อของท่านจึงถูกเปลี่ยนด้วยเหตุผลดังกล่าว ต่อมาท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดบ้านนาแก อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู และอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2467 ณ วัดส่างโศก ปัจจุบันคือวัดศรีธรรมาราม ขณะอายุได้ 23 ปี ได้รับฉายาว่า ฐานสโม หลวงปู่มีความสามารถในการมองเห็นสิ่งแปลกๆลึกลับที่คนทั่วไปไม่สามารถล่วงรู้ได้ ทั้งความรู้สึกนึกคิดในจิตใจผู้อื่น เห็นกายทิพย์คือเทวบุตร เทวดา อินทร์ พรหม ยม ยักษ์ นาค ครุฑ กระนั้นท่านก็ไม่ได้หยิ่งผยอง ยังคงวางตัวสงบเสงี่ยมตลอดมา ต่อมาท่านได้ยินเรื่องราวของพระอาจารย์มั่นจากพระอาจารย์พา ทำให้อดแปลกใจไม่ได้ว่า พระอาจารย์พาที่ดูว่าปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบแล้ว ยังมีผู้ที่กระทำได้ยิ่งกว่านั้นอีกหรือ กระทั่งออกบวชแล้ว4 ปี หลวงปู่จึงมีโอกาสกราบถวายตัวเป็นศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ณ เสนาสนะป่าบ้านสามพง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม หลังจากนั้นหลวงปู่ได้เทศนาสั่งสอนจนมีลูกศิษย์ที่นับถือเพิ่มมากขึ้น กระทั่งโยมมารดาก็สละเพศฆราวาสโกนผมบวชชี หลวงปู่ชอบมรณภาพเมื่อวันที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2538 ณ วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย สิริรวมอายุได้ 93 ปี 11 เดือน 27 วันคำสอนหลวงปู่ชอบฐานสโม ถ้าปฏิบัติได้ปฏิบัติจริง ปฏิบัติถูก ปฏิบัติตรง ปฏิบัติชอบ และพิจารณาได้ พิจารณาจริง พิจารณาถูก พิจารณาตรง พิจารณาชอบ แน่นอน มรรคผลนั้นคงอยู่แค่เอื้อม นั่นเอง